ดูดวงรายเดือนกันยายน 2567 ราศีมังกร ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ทางด้านการงานในช่วงเดือนนี้ งานของคุณจะไม่ค่อยเข้ารูปเข้ารอย มีเกณฑ์ต้องไปทำอะไรใหม่ๆ ที่คุณไม่ถนัดหรือไม่ชอบ หรืออาจโดนเปลี่ยนงานเปลี่ยนหน้าที่กระทันหัน ช่วงแรกอาจยากหน่อย และต้องคอยจัดการปัญหาของตัวคุณอยู่เรื่อยๆ หากคุณกำลังหางานใหม่ จะมีเกณฑ์ได้งานในช่วงเดือนนี้ทางด้านการเงินไม่ค่อยดีนัก ต้องหมุนเงินค่อนข้างเยอะ ได้เงินมาแล้วหมุนออกตลอด มีเกณฑ์ที่คุณจะมีหนี้เพิ่มขึ้น หรืออาจสามารถกู้เงินในช่วงนี้ได้ และมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินก้อนเข้ามาจากขายทรัพย์สิน ทางด้านความรักสำหรับคนโสด หากคุณมีคนคุยอยู่แล้ว ความรักของคุณนั้นจะเป็นลักษณะคุยกันไปเรื่อยๆ ยังไม่ได้ตกลงปรงใจอะไรกัน ต้องระวังเจอคนเข้ามาหลอกให้เปย์ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้คุณและคนรักอารมณ์ร้อน ต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินทำให้คุณทะเลาะกัน ทางด้านสุขภาพ ระวังเรื่องกรดไหลย้อน อาการปวดท้อง